ต้นนี้ใช่ไหม
อืม
นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวต้นอ่าอะไรนะของอะไรนะ กล้วยอะไรนะวินิตวินิต
ไม่รู้ไม่ใช่ไม่ใช่
นะคะ อ่า ต้นกล้วยอะไรเนาะวินิตวินิตนะคะ นี่นะคะ อ่า ตอนมานะคะ ตอนเราสั่งมาใหม่ๆนะคะ เราคิดว่าเน่าแล้วนะคะ ตอนนี้มาปลูก ใช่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 ของมันไหม
ใช่ใช่
ใช่ไหมไม่ใช่พันธุ์กล้วยเรานะ
หนอนนั้นหนอนนั้น
หน่อนี้นะ
อืม
อืมนะคะ นี่เป็นเง่านะคะ ตอนมามันเน่าเลยนะคะ ต้นมันจะเน่าเปื่อยนะคะ และตอนนี้นะคะ คิดว่ามันไม่ขึ้นเนาะตอนที่เราปลูกใหม่ๆนะคะ อันนี้พันธุ์กล้วยวินิตนะคะ ตอนที่เราปลูกใหม่ๆเราก็บอกแล้วว่า เอ๊ะ มันจะขึ้นหรือเปล่า เราก็ทดลองปลูกนะคะ ตอนนี้ นะคะ ได้เรียบร้อยแล้ว ขึ้นแล้วสองหน่อด้วย
อืม มาดูต้นนู้น
นะคะ นี่หน่อหนึ่งนะคะ ตอนนี้หน่อหนึ่งนะคะ ก็รอดูว่า กล้วยพันธุ์กล้วยวินิตนะคะ ที่นักกีฬาเขาชอบทานกันนะคะเขาบอกว่าทานตอนนี้ของเรามีสี่หน่อเดี๋ยวจะรีวิวแต่ละต้นนะคะ ตอนนี้ต้นนี้งามแล้วนะคะ แตกก้านขึ้นมาแตกหน่อขึ้นมานะคะ จาก โคนเก่ามัน นะโคนเก่ามันนะคะ เนี่ยนะคะ เนี่ยแต่ว่ายังไม่เน่านะ ตอนนั้นมาต้นเน่าหมดเลยนะคะ เราก็ตัดตัดตัดลงนะคะ ตัดตัดจนให้มันเหลือแค่โคนนะคะ โคนแล้วมันก็แตกหน่อออกมานะคะ แตกหน่อนะคะ หน่อใหญ่นะอ่าอันทรงเก่ามันจะหน่อใหญ่อ่าตอนนี้ก็จะมีสองหน่อนะคะ ที่แตกออกมาคือหน่อนี้นะคะ เราจะดูว่า กล้วยเวนิสที่ดังๆนะคะ ดังๆเนาะนะคะ จะเป็นแบบไหนนะคะ ตอนนี้ก็ใบออกเป็นลายละ สังเกตที่ใบนะคะ ใบจะลาย ใบจะขึ้นมาเป็นลายเลยนะคะ นี่นะคะ นี่หนึ่งต้นนะคะ เราสั่งมาสี่ต้นนะคะ นี่คือต้นที่สองนะคะนี่หน่อกล้วยหรือเปล่านะคะ ไม่ใช่นะคะ นี่คือต้นที่สองนะคะ ต้นที่สอง นะต้นต้นนี้จะเป็นหน่อเล็กนะ ตอนที่มามันจะเป็นหน่อเล็กมากนะคะ หน่อหน่อหน่อมันเป็นหน่อเล็กๆต้นเล็ก ๆ นะคะ เราไม่คิดว่ามันจะรอดนะคะ ตอนนี้ตอนนี้รอดแล้วดีใจแล้วนะคะ ดีใจแล้วมีหน่อกล้วยละนะคะ เอ้ามีสองหน่อด้วยนะคะ หน่อเล็ก ๆ อันนี้เราก็เอาฟางนะคะ ปลูกปุ๊บเราเอาฟางมาปกไว้ ปกไว้แล้วเราก็ทิ้งไว้นะคะ หน่อที่มันเราตัดทิ้งมันเน่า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 ตอนนี้ อ่ะเห็นเห็นละสองสองสองหลุมละที่ทำให้เราเห็นว่า เออนะคะ มันจะโตได้ นี่คืออีกหน่อหนึ่ง นะคะ นี่คืออีกหน่อหนึ่งนะคะ หน่อนี้นะคะ เนี่ยนะ นะคะ หน่อนี้เนาะเดี๋ยวเราจะเอา เอาไอ้นี่นะคะเนาะเราจะเอานั่นมาตัด อ่ะตอนนั้นมันก็จะขึ้นเนี่ยอันแรกที่มันขึ้นมามันจะเป็นแบบนี้นะคะ อันแรกที่ขึ้นมาจาก จาก เง่ามันเลยมันจะเป็นแบบนี้นะคะ ที่เราตัดออกมาเนาะมันจะเป็นแบบนี้ เอ๊ะ มันจะรอดหรือเปล่านะคะ ตอนนั้นก็ยัง อันนี้หลุมที่สามแล้วนะคะ เนี่ย เราจะปลูกเราก็จะเอา ขี้วัวมาใส่พร้อมกับฟางนะคะ มาโปะไว้นะคะ มันก็จะขึ้นนะคะ ขึ้นนี่คือการการที่ความรู้ของเรานะคะ จะปลูกในกล้วยของเวนิส อันนี้ก็เสือกจังเลยแมวพวกนี้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ อันนี้ครึ่งหน่อที่สาม
นู่นอยู่นู่นสุดท้าย
นะคะ แล้วก็หน่อที่สุดท้าย นะคะ อันนี้หน่อสุดท้ายใช่ไหม
อืม
นี่คือหลุมสุดท้ายนะคะหลุมสุดท้ายนะคะอันนี้กำลังรักษาตัวเองนะคะอันนี้ก็แตกขึ้นมาแต่ว่า มันเหมือนมันจะเน่าเน่าลงตลอดแต่เราก็รอดูนะคะรอดู รอดูโคนมันนะคะโคนมันยังไม่เน่าเนาะเราก็รอดูว่าข้างในที่มันจะขึ้นมานะคะข้างในมันขึ้นมามันเป็นอะไรอันนี้หน่ออะไรเนี่ย
หน่อเก่า
อืมนะนี่นี่เนาะหลุมนี้นะคะหลุมนี้เราลุ้นนะคะลุ้นอยู่นะคะว่า มันจะเป็นสภาพไหนนะคะมันจะเป็นสภาพไหนนะคะจากที่สั่งมาสี่หน่อนะคะรู้สึกว่าจะรอดทุกหน่ออันนี้คือกล้วยเวนิสนะคะกล้วยเวนิสนะคะไปถ่ายต้นกล้วยให้หน่อย ถ่ายต้นกล้วยที่ที่เมื่อกี้ นะคะนี่นะคะ อ่า ต่างๆในสวนของเราก็โอเคละ ค่ะปลื้ม ปลื้มแล้ว นะ อ่ะนี่ถ่ายให้ดู
พอแล้วใช่ไหม
แต่ละต้นแต่ละต้น ไม่ต้องไม่ต้องแปดนาทีสี่นาที บรรยากาศถ่ายไป ให้มันได้แปดนาที มาไปถ่ายให้เธอด้วย เปิดมาจะถ่ายให้เธอ สำหรับคนที่ปลูกนะคะ เนี่ย นะคะคนสวน วิธีปลูกเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะคนสวนก็ชื่นชม
เป็น
ชื่นชม โอ้มะละกอออกดอกแล้วนะคะอันนี้พันเตี้ยนะเขาเรียกมะละกอพันเตี้ย นะ โอ้โห นะคะดูต้นมะละกอเรา นะคะนี่นะคะ คนสวนนะคะชื่นชมฝีมือตัวเองนะคะชื่นชมฝีมือตัวเองดูแลดีมาก นะใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยหลายรอบมาก <laughs> ใส่ปุ๋ยจนพี่เดี๋ยวว่าจะใส่อะไรนักหนาเดี๋ยวจะตายนะคะนี่คือคนสวน นะคนสวนก็ใส่ ใส่ปุ๋ยหลายรอบเหลือเกินนะ <laughs> แต่ว่าได้งามงามงามได้ดั่งใจจริงๆนะคะงาม เออเดี๋ยวเราเอามามีดมาเล็มเล็มนะคะนี่มะละกอ นะคะอันนั้นมะละกอพันเตี้ยนะ นะคะนี่มะละกอพันเตี้ยนะคะพันเตี้ยที่เขาขายกันพันเตี้ยจริงๆนะคะต้นนี้ นะคะเริ่มจะ มีดอกแล้วนะคะมันมีดอกแล้วนะคะนี่นะคะคนสวน นะ ไปไปดูสิ คนสวนจะแนะนำเรื่องอะไรนะคะ เมื่อกี้นะคะกล้วยกล้วยเวนิสก็ นะคะต้นกล้วยเวนิสก็เริ่ม จะ นี่แล้วนะ นี่ นี่นะคะ อันนี้กล้วยที่เราปลูกไว้อีกหนึ่ง หนึ่งไอ้ต้นเล็กอยู่ไหนอะ กล้วยนี้ อืม นี่ กระท้อน แตกยอดชื่นชมมากเลยกระท้อนคนสวนก็ชื่นชมมากเลยกระท้อน <laughs> นี่นะคะกระท้อนเราโอ้โห อันนี้ต่อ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 กิ่งทั้งนั้นนะ อ่ากระท้อนพวกนี้ต่อกิ่งนะคะ นู่นนู่น แตกแล้วแตกแล้วชื่นชม อืม นะนี่นะคะ เป็นไงมั่งขนุนเป็นไงมั่ง โอ้โหขนุนนะคะ ขนุนสามต้นนะคะชื่นชมมากเลยจริงๆนะแล้วน่าจะเอาไปปลูกไว้ข้างบ้านสักต้น เดี๋ยวเราซื้อมาใหม่ นะเพราะว่ามันจะเป็นขนุนข้างบ้านมันจะเป็นค้ำคูณใช่ไหม เอ๊ะใบทำไมออกแดงๆต้นนี้เดี๋ยวซ้ำอ่าแก้วขมิ้นต้นนี้เดี๋ยวได้กินละนะคะปีปีที่ตอนที่เอามาปลูกมันมีลูกติดอยู่ ไอ้นั่นไอ้นั่นมะม่วงไอ้นั่น นี่นี่นี่ดูเขาชื่นชม ชื่นชมการปลูกของเขา
กี่เดือนเดือนกว่า
เดือนกว่า นี่นะคะต้นเงาะเรา อืมนี่นะคะ ก็นะคะคนสวนดูแลดูดีมากนะคะเดินเดินทุกคืนเลยมาเก็บ มาเก็บแมลงนะคะเดี๋ยวกลางคืนจะถ่ายคลิปคนสวนนะ เก็บแมลงเนาะคนบ้านสวนนะคะเก็บแมลง นะคะก็ประมาณนี้นะคะชื่นชมกับต้นไม้ของตัวเองนะคะไม่หลับไม่นอนนะคะมาเก็บแมลงโดยที่ไม่ฉีดยา นะคะมีแมลงปีกแข็งมามาทำร้ายต้นไม้อยู่